สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับวันนี้ผมพามาชมรถ Nissan Almera ปีโมเดล 2014 นะครับผมคันนี้ใส่เป็นล้อมา อยู่แล้วนะครับมาทำการเปลี่ยนยางจัดทรงใหม่นะครับด้วยยาง 19555 นะครับตอนแรกมานะครับ เป็นยาง 19550 รถโช้คเดิมนะครับทุกอย่างสปริงเดิมอะไรเดิมนะครับผมก็เลยทำการแนะนำบอกว่า ถ้าใส่สปริงมันจะลงประมาณ 1.5 นิ้วซึ่งถ้าสปริงที่จะตอบโจทย์รถรุ่นนี้ได้จะเป็น Caribean นะครับซึ่ง Caribean มันจะทำหน้าที่ให้หน้านะครับกับด้านหลังเนี่ยลงเท่ากันนะครับปกติถ้า รถเดิมๆของเขาเนี่ย ท้ายจะห้อยนะครับหน้าจะเชิด Caribean ก็เลยออกแบบให้ด้านหน้าเนี่ยเตี้ยกว่าด้านหลังนะครับเลยลงมาเท่ากันนะครับ ที่เราเห็นเนี่ย เดี๋ยวผม อาจจะไม่ได้ใช้ตลับเมตรวัดหรืออะไรนะครับผมขอใช้นิ้วมือสอดเข้าไปนะครับเดี๋ยวดูด้านหน้าก่อนเลยนะครับ อันนี้เป็นยาง 19555 นะครับเปลี่ยนสเปคยางด้วยนะครับ ให้มันดูเต็มมากขึ้นนะครับ ตอนนี้ผมสามารถสอดนิ้วได้อยู่ 3 นิ้วมือสอดนะครับในส่วนของด้านหน้านะครับสปริงจะเป็นขดด้านขดเหลืองนะครับผมนี่ มืดไหม เอาเป็นว่าเป็นขดเหลืองนะครับ Caribean ตัวนี้จะเป็นขดเหลืองนะครับล้อลูกค้าใส่มาเป็น กว้าง ประมาณ 6.5 off 40 นะครับเป็นโมเดลเก่ามากๆนะครับ เป็นสเปคที่ไม่ล้นนะครับนี่ Caribean ตัวนี้นะครับลงประมาณ 45-55 มิลนะครับ ของ Caribean จะเป็นขดเหลืองนะครับผมตัวนี้พร้อมใส่อยู่ 5,500 บาทนะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับเดี๋ยวลองดู ทรงจะประมาณนี้ผมจะลองเอานิ้วมือสอดเข้าไปดูนะครับ ด้านหลังจะสูงกว่าด้านหน้าอยู่ประมาณ 3.5 นิ้วมือนะครับด้านหน้าจะอยู่ประมาณ 3 นิ้วมือครับนะครับตอนนี้ด้านหลังจะอยู่ที่ 3.5 นิ้วมือนะครับ ออกแบบมาดีครับ Caribean ตัวนี้ 5,500 บาทนะครับ กับตัวโมเดล 2014 นะครับจนถึง 2011 นะครับ สปริงขดเหลืองเหมือนกันนะครับ ทรงก็จะประมาณนี้นะครับกับตัว Caribean นะครับแล้วก็ยางเป็น 19555 นะครับตัวล้อไม่เป็นไรครับล้อจะใส่กว้าง 7 หรือกว้าง 6.5 ก็แล้วแต่ใช้ได้ไม่มีปัญหานะครับ วันนี้ให้มาดูทรงนะครับ หล่อๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูล้อกับยางแล้วกันนะไป มาต่อที่ตัวล้อนะครับถ้าตัวล้อผมจำไม่ผิดนะผมไม่ได้ดูสเปค จะอยู่ประมาณ 6.5 off 40 นะครับตัวนี้จะ 6.5 off 40 นะครับ แต่ออฟเซ็ตอะชัวร์แน่นอนว่าคือ 40 นะครับ นี่น่าจะเป็นงานไทยออโต้ตัวเก่านะครับ ที่เป็นโมเดลประมาณนี้ หรือไม่ก็เป็นงานเมกะเวลนะครับ ผมไม่แน่ใจจริงๆนะ แต่ตัวยางเนี่ยผมจัดทรงให้ใหม่เป็น 19555 เป็นยางไทย Landsail นะครับ 19555 รุ่นจะเป็น RS009 นะครับ ดอกยางจะเป็น ดอกลายเดียวกับ Bridgestone เลยนะครับ มี rim guard ป้องกันขอบล้ออมโคตรสวยแก้มโคตรสวยบอกว่างานตัวเนี้ย คือสวยสุด ไหมไม่รู้แต่รู้ว่าโคตรสวย เอาเป็นว่า แก้มมันจะขึ้นมาตรงแล้วก็เลี้ยวหลบเข้าไปในซุ้มนิดนึงด้วยนะครับ แก้มก็จะประมาณนี้นะ ยางชุดนี้อยู่เส้นชุดหนึ่งนะครับ 6,500 บาทนะครับทำการจัดด้วยสปริงโหลดนะครับขดเหลืองเห็นไหม จะเป็นตัว Caribean ตัวนี้นะครับ 5,500 บาทพร้อมใส่นะครับ ทรงก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับหล่อๆกับยาง 19555 นะครับ ครบเซ็ต ก็เอาไว้เป็นอีกหนึ่งแนวทางและตัวเลือกนะครับสำหรับใครที่มองหาล้อยางสไตล์แบบนี้นะครับ อยากได้ทรงหน้าหลังเท่ากันแบบนี้นะครับ สนใจสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ กับร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับ จัดได้ทุกงบจบได้ทุกงาน แนะนำเลยนะครับ กับเบอร์ 0945409999 สอบถามได้เลยโดยตรงนะครับ สวัสดีครับ ให้ดูทรงอีกที